สุ่มแข่งเบย์เบลดกับ HAHE กติกาก็คือเดี๋ยวเราจะมีตัวเลขให้ทุกคนสุ่มนะครับ แล้วก็ทุกคนจะได้เบย์เบลดแบบที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองจะได้อันไหน แล้วเดี๋ยวมาแข่งกันมาดูกันว่าใครจะเป็นแชมป์ แต่ก่อนที่ไปดูกันอย่าลืมกด subscribe ช่อง NEGI ไปถึง สิบ ล้าน สูงไปปะวะ เพิ่งจะล้านเอง
เอาห้าล้านก่อนก็ได้
ไปเลย ไปดูกันเลยครับ ในกล่องเบย์เบลดอันนี้จะมีเบย์เบลดอยู่ทั้งหมด สิบเจ็ด สิบแปด อัน ให้ทุกคนเลือกตัวเลขที่ชอบมา ตั้งแต่ศูนย์จนถึง สิบหก อ่ะ คิดไว้ยังว่าจะเลือกเลขอะไร
เอาละ
อ่ะ เริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวของพี่อ่ะเดี๋ยวพี่จะไม่โกงแล้วกัน ให้คนอื่นเลือกเอาแล้วกัน
อ่า
อ่ะ คนแรกบอลเอาเลขอะไร
สาม
คูเปอร์
สิบสามครับ
สิบเอ็ดครับ
สิบสองครับ
สิบห้า
เก้า
แปดค่ะ อะอะไรเลขสุดท้ายนะพี่
สิบหก
สิบหกสิบหก
ร้อยเบอร์เจ็ดครับ
เจ็ด อ่ะ แล้วเลือกให้พี่ด้วยอันหนึ่ง
พี่เนเบอร์หนึ่ง
หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
หนึ่ง
ใช่
เราก็จะนับตัวเลขแบบนี้เลย ศูนย์เนี่ยจะไม่มีอยู่ในนี้จะเป็นตัวพิเศษ มีใครเลขเลือกศูนย์ป่ะศูนย์จะเป็นตัวพิเศษตัวศูนย์ไหม อ่ะมีใครจะอยากได้ตัวศูนย์ป่ะศูนย์เป็นตัวพิเศษ
อ้าว จังหวะนี้
ไม่เอา
อ่าเนี่ยมีคนเอาแล้ว
เฮ้ยไม่เอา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 
เอาไหม
มีใครเอาไหม
เอาสีเอา
อ่าสี่ตัวศูนย์นะโอเค เลขก็คือนี่จะนับงี้เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอ่ะใครเลือกเลขไหนทีละคน
สิบสามคือตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะ
สาม
อ่ะสาม
สิบสามคือตรงนี้
อ่ะหนึ่งของพี่หนึ่งของพี่อ่ะ
สิบสามคือตรงนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เจ็ดของเกม สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเอ็ด
ตัวอะไรนะ ถ้าของมึงสวยจังเลย
เวทของผมโอ้โหเห็นตัวแล้วท้อเลย
ใช่
อ่ะเฮ้ยอันนี้ชาร์กเอทนะดานซอสดานซอส อันนี้ดันซอสดันซอสสีดำหงแดงหงแดงอันนี้ลีออนคอใส่อะไรไม่รู้จักสักอย่างหนึ่งและของพี่ NEGI นะครับนั่นคือวิซาลอดหูยเราได้ตัวดีสุดเลย <laughs> เฮ้ยเรายังเหลือตัวพิเศษ
อ่า
ตัวพิเศษของซีคือตัวนี้
ตัวพิเศษ ตัวพิเศษสำหรับเด็กพิเศษ
ลูกข่าง
ตัวพิเศษมึงรื้อประกอบเอาเอง
ซีซีเป็นตัวพิเศษเพราะเลือกสลับเป็นเลขศูนย์จะได้สองตัวก็คือสองตัวนี้ เอ๊
คืออะไรวะมันจะเล่นได้จริงๆใช่ไหม
มึงจะสู้กับใครชนะเนี่ยกูถามเลย
คิดว่าสู้ได้ไหมล่ะ
มึงจะสู้กับใครชนะ
จะสู้ยังไง
มึงพลาสติกกระโปงกระโปงอะ
หมุนอย่างเงี้ย
ไม่นี่มันมีที่หมุนของมันเลยมันมีที่หมุนเป็นที่หมุนจิ๋ว
อันนี้พี่ไปเอาของลูกพี่มาเล่นไหม
อันเนี้ย อันเนี้ยอันนี้เบเบ้
นี่ launcher
อ่า
อันนี้คือ launcher ปกติอันนี้คือ launcher ของซี
อันนี้ launcher
อันนี้เบเบด
อันนี้ launcher อันนี้
มอนมอน
มาเอาเอาน้อยออก
อ่ะพี่ NEGI เนาะ
อัน
เอาบอลเจอกับพี่บอลเจอกับพี่
จะไปสู้อะไรพี่ได้อะ อ่า สามคน
สามคนเอาในออกออกคนหนึ่ง
ร้อยออก
อันอันนี้สองคนนี้คู่กันสองคนนี้คู่กัน
ออกหนึ่ง
อ่าคู่กันอ่าไปจับยืนเจอคู่กัน
เอาหน่อย
น้อยออก
อ่ะไม่ทิวออกก่อนเอาหน่อยออก
ถามคำเดียวพี่กลัวไหม
อ่ะออกออกไป
พี่กลัวไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาหนึ่ง
เฮ้ย
ยังมีเธอในทุกเวลา
ดีดได้สองรอบนะดีดรอบ
เฮ้ย
เฮ้ย
แรกเสร็จปุ๊บรอบหนึ่งดีด
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนต้องต้องจิ้นกันดิ <laughs>
เขาไม่ได้ มึงต้องมึงต้องจิ้นกัน
ไอบอล
พี่พี่ขอโทษนะบอล
ฮะ
พี่ขอโทษนะบอล
ทำไม
ไม่ได้อยู่กับบอลนะ
เออจ้า
อะไร
เออจ้า
เฮ้ยก็ไม่แน่ก็ชนะพี่ให้ได้ไปแย่งตัวแพท
พี่ก็พี่ก็ยอมผมสิ
เอ้ยกูไม่ยอมกูเป็นเบดเดอร์
พี่ก็ยอมผมสิ
กูไม่ยอมอ่า ready set three two one go shoot
เฮ้ย
อะไรตัวกูวะ
ขอ
ตัวสีน้ำเงินน้ำเงิน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยใครใคร
ก็มาดิครับก็มาดิครับ
ไอตีไม่ไหวไอตีไม่ไหวไอตีไม่ไหว
โอ้
เรียบ
ย
เดี๋ยว
โอ้ย เจมส์ชนะหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ three two one go shoot
มืบแม่
โอ้ยเจมส์
จังหวะนี้ไปแล้ว
เฮ้ย
ก็มาดิครับก็มา
หัวซ้ายไป
อุ้ยคือ Extreme Line
อะชอ
ก็มาดิ
ไปแล้วโอ้ย
อุ้ยเฮ้ยแพลวแพลว
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าแผ่วใครโดนก่อนแจ๊
แพลวแพลว เฮ้ยเฮ้ยไอตีแตก
Spin finish หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่ง
กลัวคลิปมันสั้น กลัวคลิปมันสั้น
เมื่อกี้มึงบอกว่ามึงกู
three two one go shoot
เฮ้ย
ปั๊บ
เฮ้ย
ปั๊บ
เฮ้ย
โอเคร้อยเจมส์ชนะเจมส์ชนะ
ไอ้ของนู่นเจมส์ชนะ
เจมส์ชนะ
เจมส์ชนะ เจมส์รอเข้ารอบอันนี้คู่ต่อไปทุกคนเอาใจช่วยพี่ NEGI ด้วยนะครับกับวิสาหลอด three two one go shoot
อุ้ยบอลอุ้ยแตกคู่เลยแต่ว่าแต่ว่าแตก
อุ้ย อันนี้ถือว่าเสมอ
แตกคู่เลย
หูยแต่คู่เบิร์ดคู่ครับ
โอ้โหแตกคู่เลย
เสมอเสมอแต่คู่ three two one go shoot เฮ้ย
เออเออแค่นั้นแหละ
โอ้โหสามส่วน
พิซซ่ารถหนึ่งศูนย์แล้ว
มันพูดอะไรไหม ไม่มีอะไรต้องพูด
ไอ้บอล
ถ้าบอลชนะรอบนี้พี่เนแพ้เลยนะ
ใช่แพ้เลยไม่แต่เนี้ยมันเป็นตัวเดิมๆแต่อันนี้ก็เดิมเหมือนกันแหละ
อ่า มา
มาครับ
แน่นอนแน่นโอเค
เฮ้ยหรือว่าเราจะเจอตัว anti วิซาร์ลอดอย่างนั้นเหรอ three two one go shoot เฮ้ย
ผมว่าพี่ต้องไปร้านซ่อมเบเบดแล้วแหละ ตัวพี่มันแบบ
เออมันป่อมากเลยอะ
แยกร่างตลอดเลยอะ
โหมัน burst มัน burst burst ตลอดเลยอะ
ว่ากาวตาช้างช่วยพี่ได้
ทุกคนวิสาดหลอดของพี่ NEGI ไม่ได้ไปต่อนะครับ
วิสาวินเทจไปต่อ
อันนี้เบเบด
อันนี้
อันนี้เบเบด
อันนี้ตอนจับมันจับเงี้ยเนี่ย
Three
two
two
เอาตัวให้รอด
one go shoot
ไปเลย
Extreme finish
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เจมส์ Three two one go shoot
ไปดู
ดูดิหลบหลบ
ยังยัง
Spin finish
เอาเอาอีกเอาอีก
Three two one go shoot
ไป
Spin finish
เหลือเหลืออีกรอบนึง
อ่าเหลือเหลืออีกตัวหนึ่งยังเหลืออีกตัวหนึ่งต้องต้องชนะอีกสองครั้งแต่ซีชนะอีกครั้งเดียวใช่
ไม่บทผมค่อนข้างยาก
มาครับ Ready set three two one go shoot
เฮ้ยโดนชนอีกแล้วมา
Extreme finish
ไวยังวะตามตามด้วยนะ
ตามไปกระทืบตามไปกระทืบ three two one go shoot
เฮ้ยดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
ไว้ไว้ไว้
Spin finish โอ้โหเตะไปอีกรอบ
เตะเข้าเข้าด้วยแม่งเลยไม่เคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกสนาม
ครับเอ้
โอ้พี่ไม่ดิจิตอล
โอ้โหเหมือนกูภูมิใจมากอะไรเนี่ย
คู่นี้จะเป็นทิวกับแพทนะครับ three two one go shoot
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พี่แพ้พี่แพ้พี่แพ้พี่แตก
พี่แพทพี่ทำอะไรเนี่ย
เราไม่ต้องพูด
เลียนคอนะครับ three two one go shoot
ปุ๊บอัน
ลีออนคอครับลีออนคอ
อันน่ะ
กับอะไรวะเฮ้ย
สู้นะเว้ย
เฮ้ย
ผมอันน่ะ
เฮ้ยลีออนคอโจมตี Burst finish Burst finish อุ้ย
ไอทิวไก่
ดูดิยังหมุนอยู่เลยอ่ะเบเบจิ๋วอะไรนะ
มันกากค่ะ มึงมึงไม่ต้องพูดเยอะ
คู่นี้เป็นคู่ที่จิ้นกันแต่ว่ามา battle กันนะครับมาดูกันว่าใครจะชนะนะ three two one go shoot
เอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยกลับมาได้
Spin finish.
ไอ้ห่าขึ้นไปแล้วมันยังดิ้นลงมาปั่นต่อ ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะกูเห็นไหมเมื่อกี้กูขึ้นไป
มันมันมัน
นรกไม่ต้องการคุณ
เฮ้ยหงแดงมาว่ะทุกคน
มันบินได้พี่
three two one go shoot
กรกระเด้า
มังกรอะไรนะ
มังกรกระเด้า
อาจโอ้ย
หงโอ้ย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 
นี่ไงหนีดูดิ มันหนีมังกร
ปะ
อ้าวแผ่วแผ่ว
ยาแพ้วยา
แผ่วเหรอแผ่วเหรอ
เอ้ย
แม่
แผ่วแผ่วเหรอ
เอ้ย เอ้ย
ไอไอ
เอ้ย
ไอไอ
เอ้ย
ไอไอ
เอ้ย
Over finish.
มังกรกระเด้าเป็นไง
เอง
Over finish
กระเด้าขอบมาแล้ว
จนกระเด้าจน
โอ้
โอ้
ตาย
โหดูดิดูดิ
ยคู่นี้ยังมันเมื่อกี้คุณปล่อยท่าอะไรครับ
มังกรกระเด้าครับ
กระเด้าขึ้น over finish เลย
เมื่อกี้มันเป็นกระเด้าตรงนี้มากระเด้าขอบ
ไหนท่าท่าไหนมังกรกระเด้า
มังกรกระเด้า
Three two one go shoot
ไปเลยเกี้ยวกด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้
มังกรกระเด้าเอง
มาดิมันแผ่วแล้วมันแผ่วแล้วไปไป
ไอ้ ไอ้ไอ้
ไป
เอ้ย
ไป
ไอ้
เอ้ย
อีกทีนึงอีกทีนึงลูกอีกดอกเดียว
ไอ้มันเริ่มไม่ไหวแล้วมันเริ่มไม่ไหวแล้ว
มันมันแผ่วแล้วมันแผ่วจัด
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้นะเลี้ยงเลี้ยงไว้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 
เดาเดา เดา เดา เอ้ยมึงเลี้ยงมันเออเอาเอาเอาอีกดอกเอา
Spin finish.
ดูดูดูดาวต่อด้วยต่อยิกยิกต่อยิกยิก
โดนโดนตอกจนตาย
เกมนี้เจมส์ฮัทเป็นผู้เข้ารอบ โอเคครับเนื่องจากผู้เข้ารอบเนี่ยมีห้าคนเดี๋ยวเราจะให้โอนอยออกสำหรับใครที่มาแข่งรอบแรกก่อนเพื่อคัดคนนี้เข้ารอบหรือตกรอบมาโอนอยออก อ่าหนุนออกไปรออ่าสี่คนโอนอยออก อ่าเจมส์อ่า three two one go shoot
มาแล้ว
อุ้ย
อุ้ยโดดหนีด้วย
อุ้ย อุ้ย
โอ้จ้า
อุ้ยไล่กันขนาดนี้ไล่กันขนาดนี้อุ้ยชักเอ็ดชักเอ็ดเอาเรื่องครับอุ้ย
โอ้จ้า โอ้จ้า จ้า จ้า
ตอด
จิ้ม
ชักเอ็ดเอา
ตอด
โดน
เรื่องเอ้ยแต่ชักเอ็ด
เฮ้ยมันแผ่วแล้วแผ่วแล้ว
โดน
ชักเอ็ดชักเอ็ดดูเหมือนจะหมด
Over finish.
ชักเอ็ดโดน over finish
พี่หนุนเข้ามุมเป้ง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 
three two one go shoot
หมา มาจ้า หมา
โอ้ยยังไงครับชักเอ็ดชักเอ็ดเอียงแล้วชักเอ็ดเอียงอีกแล้ว
หมา หมา แบบดิจิตอลดิจิตอล
อุ้ยชักเอ็ดดูเหมือนจะหมดครับอุ้ยแต่อย่าว่าแต่
เรียบร้อยพี่หนุนไม่ไหวแล้ว
ยังไหวครับยังไหว
ยังได้อยู่
พี่หนุ่มไม่ไหวแล้วนะพี่หนุ่มไม่ไหวแล้วนะพี่หนุ่มไม่ไหวแล้วนะ
พี่หนุนไม่ไหวแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ย
Spin finish.
ทีหลังเว้ยชนะพี่หนุ่มแพ้
เจมส์ตีเข้ารอบ เป็นศึกของเจมส์ versus เจมส์นะมาดูกันว่าเจมส์ไหนที่จะเป็นราชาแห่งเบเบดนะ
เกมไหนที่เป็นราชาเจม
มา
ไม่ใช่ราชาโก
ระหว่าง
ชื่อเจเป็นราชาเกม
ระหว่างเจมตีกับเจมพัท ถ้าใครชนะคนนั้นจะได้ชื่อเจมไป
เขาจะเป็นเจมโนหนึ่ง
อ่า
เออจะเป็นเจมโนหนึ่ง
เขาจะเป็นเจมโนหนึ่ง
จะเป็นเขาจะเป็นเจมที่เจมที่สุด
โชเบโชบิด
ไม่ใช่ลิงที่ลิงที่สุดแต่จะเป็นเจมที่เจมที่สุด
เขาจะเป็นเจมส์คนเดียวเพียง
กูนี่แหละเจมที่เจมที่สุดเว้ย
เฮ้ยเอาไปขิงด้วย
มา
three two one go shoot
ไอ้
โอ้ย
อ้าวอุ้ยโคตรโหด
เอาใครวะใครวะ
ตีออกเลยไอ้เหี้ยของกู
เฮ้ย
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ได้ปะ
เออ
ไอ้เหี้ย
เจมตีชนะ
เฮ้ย
หนึ่งศูนย์
ชื่อเจมเริ่มได้ใช้มาครึ่งหนึ่งแล้วเว้ย
เอ ออย่าเพิ่งได้ใจไปน้อง
ชื่อชื่อตอนนี้มาแล้ว เจ เอ
เออ เจ เอ มาแล้วเหลือ
เหลือเอ็ม
มึงยังได้ยังได้แค่ภาษาอังกฤษไง
อี
อ่า
กูใช้ชื่อไทยเว้ย
อ๋อ
three two one go shoot
อันเน่
เฮ้ยหูย
มามา
ขึ้น Extreme Line ไปแล้วครับโอ้ยเมื่อกี้ขึ้นอีกโอ้ขึ้นอีกรอบไม่รู้แต่ไม่
มา ไอ้ตีแผ่วแล้วไอ้ตีแผ่วแล้ว
แต่ไม่โดน
แรงมันน้อย
มึงเจอเขี้ยวกุดกูไป
อ่า
แรงมันโดนอุ้ย
กูแว็บกูใส่แว็บวับ
เออ
เฮ้ยแว็บ
แว็บแว็บ
เชียวเชียว เชียวเชียว
เดียว วับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครจะหมดก่อนครับใครจะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
หมดก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะหมดแรงแล้วจะหมด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนะเฮ้ยเฮ้ย
แรงแล้วจะหมดแรงแล้ว
กูชื่อ
Spin finish
กูชื่อเจมส์กูชื่อเจมส์โนหนึ่ง
ไปนะ
ไปเปลี่ยนชื่อ
สาย สาย
เจมส์ที่เจมส์ที่สุด
เขาเรียกว่าสายแบบวับ
เป็นไปได้ไงเนี่ยแม่เปลี่ยนชื่อ
เจตีเข้ารอบชิง
ต่อไปน้องบอลกับแพทไป
มา อ่าไปครับ
ใช่
ขอขอนี้ขอนี้
เขาฝั่งนี้ใช่ไหม
บอลขอนี้
ขออะไรอ่ะขออะไร
อ๋อ
เอ้าก็ให้อ่ะเราเป็นคู่แข่งกันนะ
อ้าวให้เออให้เหรอ
เอ
อัน้นี้อันนี้ถอดได้ปะ
ย
ไม่ฟังอะไรเลย ไม่ฟังอะไรเลย
จะสู้อย่างเต็มที่ไหม
อืมเดี๋ยวดีดเบาๆ
เออก็ชิพัดก็ได้ดีกว่า
หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวสู้เต็มที่ ไม่ยอมหรอกเพราะฉะนั้น เราก็แพ้ไม่ได้ไง
บอลตื่นเต้นไหม
มาก
three two one go shoot
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ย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 ปล่อยปล่อยให้เป็นไปครับ
เฮ้ย เอาเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ถ้าสนามตกก้าวใหม่
โอ้ย
เฮ้ย
ไปอะไรวะ
เฮ้ยลีโอนคอ
ของแพ้สีอะไร
กับ
ตีกันเดือด
จำไม่
ของสีของแพทสีนี้ของบอลสีเขียว
จัด
โอ้ย
เอ้
เรียบร้อย
ย
โอ้ย
ต่อต่อต่อ
ตี โอ้ย
ตัดตัด
ได้
เอ้ยมีดีดทิ้งด้วยมีดีดทิ้งด้วย
เป็นไงตีกันแรงไหมพี่สนามสะเทือนเลย
แรง
แล้วปกติตีกันยังไง
นี่
ไม่มี
เฮ้
เออ
ย three two one go shoot
ตายแล้ว
สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้น
Extreme finish
ไอบอลหนีเลย
ไอบอลแม่งกระโดดหนีไป
สู้นะพี่แต่มึงโดดหนีเขา
Three two one go shoot
เฮ้ย บอลแพ้
แพ้ไปเถอะ
แม่งขนาดเบเบ้แม่งยัง
ไปไหนเพื่อน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ลงไปคุยกันล่าง
บอลสื่อสารยังไงให้กระโดดหนีสองรอบเนี่ย
ไอบอลมึงสื่อสารยังไงเนี่ยมึงบอก
เบเบทรยศ
เออ
ทำไมตอนสู้กับพี่เนียนี่ใส่ยับเลยนะ
สู้สู้สู้กับพี่เนย
ตอนสู้กับพี่เนียนี่ใส่ยับเลยนะ
ตอนสู้กับพี่เนยไร้พ่าย
ตอนแรกสู้กับพี่เนียนี่ตบยับเลยกระจายเป็นชิ้นส่วน
เป็นพี่แพทอะ
โดดหนีเลย
แม่งโดดหนีแล้วโดดหนี
เฮ้ยทำไมมันเหมือนชีวิตจริงเลยอ่ะ
ไอ้ห่าตอนแรกไร้พ่าย
โดดหนีชีวิตจริงเข้าหาเลย
นี่ผมยังไม่ได้สู้เลยนะเนี่ย
แพทเข้ารอบชิงคู่นี้เป็นคู่ชิงที่สามนะครับยังไม่หมดโอกาสนะ
ถ้ากูขึ้นขึ้นที่สามกูมีโอกาสได้ชื่อเจมส์
อย่า อย่าอย่าอ่อมอย่าอ่อมอย่าอ่อม
ก็ เจ เอ
อย่าอ่อมเอาให้เละ
ตอนนี้กูชื่อพัดอยู่ตอนเนี้ย
เอาให้เละ
ชื่อไอ้พัดแบบ
นี่ถึงขั้นกับมึงคุยกับเบเบดแล้วเหรอ
ห้ามหนี
โอเคมา
เอาให้เละ
แล้วมันคุยกัน
Ready set three two one go go go
อย่าหนี
Three two one go shoot
มาแล้ว
เฮ้ยบินอีกแล้ว
เฮ้ย
ไอ้กับ
Spin finish
กูบินขึ้นไปกูไปโฉบ
ไอ้ไอ้
บอลน่ะได้หนึ่งแต้ม
เห็นไหมที่อย่างนี้
แล้วมันไม่หนี
เออ
ทำไมหนีวะ
ทีนี้โหดเฉยมึงเตะคอหักแล้ววันเมื่อกี้
Three two one go shoot เอาแล้ว
ต่อต่อต่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ๊ะเอ๊ะแรงเหรอ
เอาวะ
แงว
เฮ้ยขึ้น extreme โอ้โห
เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวแล้วไหวไหวไหว
ไม่ไหวแล้ว
กดเร็วกด
แพ้
กดเอ๊ะ
ไอ้บอลกลับมาได้
ชื่อเจมมาแล้วมาลางๆแล้วลางๆแล้ว
Spin finish
หนึ่งหนึ่ง
เสมอหนึ่งหนึ่งโอ้โห
เหมือนมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดนะตอนแรกกูต้องบินก่อนต้องมาก่อนแล้วมันถึงจะชนะ
ไหนมังกรกระด้อน
เออมังกรกระเด้า
เอ้ยเอ้ย
ดิ้งดิ้ง
Three two one go shoot
อ้าวไม่ไหวนะไม่ไหวนะน้องไม่ไหวนะน้อง
อุ้ยทำไมมันขึ้น extreme line บ่อยจังวะ
นี่ไง
แล้วผมจะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงชื่อจามาแล้วตอนนี้
ขอบคุณครับ
ยังไง
เรียบร้อยกูชนะ
โอ้โห
เชียวอ่ะ
เกมเบยังไม่เบยังไม่หยุด
Spin finish
เชลเชลมังกรกระเด้า
บอลเป็นไร
จับมือครับ
ไม่จับเว้ย
เอ้า
เฮ้ยคุณไม่มีสปิริตนักกีฬาเลยเออเป็น blader ต้องมีสปิริต
สวัสดีครับคุณจา
ตอนนี้ชื่อจาแล้ว
จาพัดจาพัด
ไม่มีไม่มี
สวัสดีครับคุณจา
เอ็ม อี
เจมอยู่นี่
จาเดียวใช่
เจมอยู่นี่ครับคุณจา
เดี๋ยวเดี๋ยวในคลิปต่อไปเดี๋ยวมีศึกชิงชื่อกลับมา
ศึกชิงชื่อ
อ่ะไปเจอกันรอบชิง นี่คือรอบชิงนะครับระหว่างเจมแพทแต่ไม่ใช่เจมพัทแพทนะเป็นเจมตี้แพท
อ่า แพท
เจมตี้แพท
กูมาได้ไงก็ไม่รู้ปกติไม่มาถึงแล้วนะตรงเนี้ยกูมาได้ไงเนี่ย
โชเบโชบิดครับ
มา
คุยกับมันบอกว่ามันอย่าหนี
มา
ไปยายเจ
อ่ะคุย
เอาให้สุด
มันไม่หนีเรามันไม่ใช่บอลอย่าหนี
เอาให้สุด ไอบอลมันยืนอยู่ตรงนี้เอาให้ไอบอลมันเจ็บอกเจ็บใจจนตายไปเลย
มีบอลเป็นกำลังใจค่ะ
โอ้ย
ตอนนี้บอลโดดโดดไปอยู่ข้างสนาม
อันนี้อันนี้อันนี้คือแล้วเป็นใน
มันเดินไปยิ้ม
เป็นในอนิเมะคือมีมีเงามาจับมือนะแล้วก็ดีด
โดดโดดไปเชียร์ข้างสนาม
อะไรนี่นี่คือโจโจ้ปะเนี่ย
ทำอะไรไม่ถูก
ไม่ไม่ไปพอเขินปุ๊บหานู่นหานี่จับ
มีเงามาจับมือนะแล้วก็ดีด
อะไรนี่นี่คือโจโจ้ปะเนี่ย
ไม่มาจับจับจับมังกรกระเด้าเฉยเลย งานทำอะไรไม่ถูกอะมังกรกระเด้ามังกรกระเด้า
จับไปหมด
เอามา ready set three two one go shoot มาแล้วครับพูดจริงโอ้ยวิ่งไล่กันไปเลย
ต่อกันจัด
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยชนกันแรงมาก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ไหวแล้วพี่แบงค์ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไอตีสวยเพื่อนสวย
Spin finish เจมตีเป็นไฟนำหนึ่งคะแนน
เย่สวยเพื่อน
แต้มเดียว
นี่คือศึกสุดท้ายครับ ถ้าเจมตีชนะก็เป็นราชาเบเบดไปเลย
อืม
แต่ว่าถ้าแพทกลับมาพลิกชนะก็ยังสามารถเหลืออีกหนึ่งเกมที่จะกลายเป็นราชินีเบเบด มา Ready set
แล้ว
three two one go shoot shoot shoot
อ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาใหม่
หลุดก่อนหลุดก่อนหลุดก่อน
ปรับแพ้ไปเลยปรับแพ้ไป
ยอมเลยเหรอ
เฮ้ย
อะไรนะ
ปรับแพ้ไปเลยค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้บอลช่วยกูหน่อย
แพ้ไป
อ้าวอะไรอ่ะ
เอ้าบอล
กูพี่มึงนะ
มันตอบไม่คิดเลย มึงรู้รู้มึงรู้แล้ว
คิดหน่อยดิ
พี่มึงนะ
สินะว่าอนาคต
มึงช่วยให้เกียรติเจมส์ที่เจมส์ที่สุดหน่อย
พี่ในสายเลือดมึงนะ
ไม่มึงฟังไม่มึงฟังกูนะมึงรู้แล้วสินะว่าในอนาคตน้องมึงอ่ะ
เออ
ไม่เอามึง
จะจะไม่เอามึงเลยคือมึงแก่ตายอย่างเดียว
กูรู้มา กูรู้มาสักพักแล้ว กูรู้มาสักประมาณสักพักแล้ว
ครับ
เอานี้น้องสะใภ้นะ
อ๋อ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองอันนี้แค่น้องไงแต่นี่น้องสะใภ้
อะไรนะ
อ๋อ
ไอ้
มึงใครเนี่ย
อ้าวพี่หนุ่มไม่อยู่นี่แทนเลยอ๋อพี่หนุ่มอยู่นี่
Ready set three two one go shoot
เฮ้ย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 
เอาแล้วครับอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยดูเดือดมากครับ
Extreme Finish
ยังไงเย้
ยังไง ยังไงยังไงอ่ะแล้วไหมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไหนพวกกู ทำไมไม่อยู่แต่ฝั่งนู้นวะ
หรือว่าคนที่จะเป็นราชาเนี่ยจะไม่ใช่ผู้ชายนะครับจะกลายเป็นราชินีเบเบดรอบสุดท้ายนะอันนี้ตัดสินแล้วใครจะกลายเป็นแชมเปี้ยนราชาหรือราชินีเบเบดทุกคนคิดว่าใครชนะคอมเมนต์เข้ามาครับคอมเมนต์เข้ามาแล้วกระทืบไลค์ให้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์
เดี๋ยวไปดู part สอง
มา Ready set three two one go shoot
เฮ้ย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 จังหวะนี้จังหวะนี้
มาแล้วครับใครจะเป็น
มา
มันเอากันยัง
ใครจะเป็นแชมป์
สิบห้าเบอร์สิบห้ากูจำมึงได้กูเลือกมึง
นอกจากเขาจะเป็นราชาเบเบดใน อี พี นี้แล้วนะครับเขายังเป็นราชาที่เป็นเจมโนหนึ่งด้วย
ยินดีด้วยครับเจมส์ที่เจมส์ที่สุด
เออจาพัฒน์ถึงครับ
และก็จบไปแล้วครับสำหรับการชิงแชมป์เบเบกับ HAHE เราก็ได้แชมป์ไปแล้วนะครับใน อี พี นี้นะครับนั่นคือเจมตี ถ้าน้องๆอยากเห็นคลิปการแข่งขันเบเบดดุเดือดมันๆแบบนี้นะครับคอมเมนต์บอกกันได้เลยว่าอยากให้พี่ NEGI เนี่ยมาเล่นกับพี่ๆ HAHE อีกหูต้องบอกเลยว่าพอเล่นกันหลายๆคนเนี่ยมันมากสามารถเอาไปเล่นตามกันได้นะครับอันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ถูกกติกาการแข่งขันจริงๆนะมันต้องมีสามตัวใช่ไหมแต่นั่นแหละของเล่นเล่นยังไงก็ได้ในแบบที่คุณสนุกครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง NEGI แล้วก็ช่อง HAHE ด้วยนะครับผมในครั้งหน้าเราจะมาแข่งเบเบดกันแบบไหนอีกรอชมได้เลย
กูจะมาทวงชื่อคุณ
อ้าวจาพัฒ
จาพัฒ
เปลี่ยนชื่อใหม่
เดี๋ยวถ้าเกิดรอบหน้ากูแพ้อีกเดี๋ยวกูจะเติมพนมข้างหลังด้วย เป็นจาพนมอะ
จาพนม